โอ้ไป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 อีกแล้ว โอ้สู้แข็งแล้วกับทีม แข็ง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมนะครับกิฟฟี่คนหนองวัวซอนะครับ สมเหยื่อนะครับ นี่ครับ แต่งเบ็ดเพิ่งเสร็จนะครับ นี่ครับกะเอานะครับ สมหลายคนนะครับนี่ครับ นี่ครับ ปลา100 โลนะครับ วันนี้ครับ ปลาบ่อดินนะครับ100 กิโลนะครับ นี่ครับ คันละ150นะครับ วันนี้ครับ นี่ครับนุ่มแล้วนะครับได้แล้วนะครับ นุ่มแล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ
เอาเครียดแบบนั้น
โอ้ยบอกดูเลย
โอ้ยเสียแก้วไม่เฮงทันปะ
นี่ครับ ได้แล้วนะครับ นี่ครับ ได้แล้วนะครับ นี่ครับชุดที่เล่นนะครับวันนี้นะครับ นี่ครับ เบ็ดเบอร์1นะครับ ลูกหมุนตัวเดียวนะครับเล่นเป็น balance นะครับ นี่ครับ สองขอนะครับ12 เซนกับ15 เซนนะครับ ลูกหมุนตัวเดียวนะครับ ก็ ทุ่นนะครับ เป็นทุ่นน้ำจี้นะครับ นี่นะครับ ทุ่นน้ำจี้นะครับ เล่นเป็น balance นะครับวันนี้นะครับ นี่ครับ เราติดตามเลยครับ
ผู้เดียวอีหลีตัวนี้เป็นมัน เบิดบอลเนี่ย โอ้ขอบคุณหลายๆ ของเขาจะ แล่นเอาย่ายของจนเมียเจ้าน่ะ ซื้อของเขาก็แล่นเอาจนเมีย ไปแล้วก็ไปฝากจะเริ่มพนิดอีกบ่เนี่ยใส่บัตรอีกบ่เนี่ยใส่เวลาขนาดเลย
ไปหาตัวในกลางนี่
โอเคก่อนนะครับ
บ่ใส่บ่ไปเอาของนำกับบ่มีแนวขาย
ไอ้ชั่วหัวหน้าไปฟันสัตว์กกไม้พุ่นไหม ชั่วกกไม้พุ่นนะ คนแตกหาอยู่กกไม้นี่นะ
ถามว่ากิน9 โมงครับย้ายไม้ครับ ใส่คนถึงหูจักได้ครับคนบ่หูจักจะไปใกล้เพิ่น อย่าติดโควิด โอ้สมแล้วมาจอดแค่ยั่วนี่มันจะร้อยอ้อยบ่ยังผักอยู่
ข้านอนไปหยังเจ้า
ว่า โอ้ยผมเหนื่อยฟังเลย เบ็ดปลอมนะครับใส่เกือบดาวเทียม
ใส่ยักโมง บ่สั่งจักโมงว่าสิว่า
นี่ครับ
สบายหน่อยลิ้นเมีย
กีบนะครับ
คือกันนี่ ยังนึงเหรอ
ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ย หลุดเลย ตัวแรกหลุดนะครับ กินหัวอาหารนะครับ นี่ครับกินฝุ่นๆนะครับ นี่ครับ เต็มปากอยู่นะครับแต่ติด นิดเดียวนะครับ ยืด
ลอกบ่ค่อยนี่ปานใดเด้อเอา
ต่อนะครับ ยืด ยืดยืด ยืดยืด ยืด ยืด เต็มปากนะครับ
เรียกขึ้นไปครับ
ไม่รู้ เหยียบบ้างไงวุฒเหยียบบ้างไง เหยียบบ้างเลย เต็มปากนะครับ จับกีบนะครับนี่ครับ
อาจารย์อยากให้เด้อยังแม่เด้อตอบไลน์บ่มีแหม
หาอยู่ อ่านบ่ถือ
แมว
ร้อนบ่คลิป มันร้อน ร้อนเลย กินหัวอาหารเลย
เต็มปากเนี่ยนะครับ สวน
อ๋อแล้วพี่สิเรียน
นี่ครับ
ยามีจะพอ
โอ้โหแม่งเลย
โอ้ห่าง
เอา ปล่อยไปแล้วหนึ่ง
ได้แล้วล่ะย่า
อิงวะ อะไรวะ นี่ครับ
มีผ่าทำได้ไหม
วะ
อ่านขายทุน
แล้ว
เกือบเพิ่นหมานกะดอเปลี่ยนเฮ็ดหยัง
แล้ว ยังแล้ว
เดินนะครับ เดินนะครับ
โอ้เมียแกงให้มันๆนะท่านจัดไป
เต็มปากนะครับ
มึงเบิ่งเนี่ยอาจารย์บอกเบิ่งอ่ะนะมึงก้มหน้าหยัง
เต็มปากนะครับ
เอ๊ะ
เออ ทำบอกไง
คู่แข่งคือตัวอันตรายเถอะวะ
มันอยู่ใกล้กันตามมันสลับไปนะ
เต็มปากนะครับ
เอาอีกทาง
หันตีเหลียวตีเหลียวกันในวุฒจักไปว่าแล้ว
โอ้เตรียมปากเลยล่ะ
โอ้ไหนว่าเตรียมปางมา
ตัวบางแนวยัง
จับกีบนะครับ
เป็นหาพอดีบ่จ้ะ เป็นบ่จ้ะ
ไปแล้วครับ เต็มปากนะครับ
บริการ ยางสั่งเลย ยางสั่งอยู่ทั่ว
เดี๋ยวใจเย็นๆค่อยเล่นก็ได้
เนี่ย
มุมบัมมุมบัมมุมบัมเนี่ย
นี่ครับจับกีบนะครับ
เฮ้ยคือวางสั่น ก็ได้ปลาตะเพียนน้อยตัวนึงกับปลานี่ตัวนึงนึงเนาะ
ป่าย
ข้างกะ อันนี้เสาบ้ายนี่
โอ้ยขาดแต่ผักเว้ย
อ้วนไหม
โอ้ยเขาบ่ทีมไม่ซี่เราทีมเซฟเมื่อกี้ เขาก็ทีมนี่นี่ล่ะเดี๋ยวโอ้
โอ้วันถิ่มกันเหรอ
โอ้
ว่าถือกันถิ่มนี่
บ่แม่นบักตูไหม
โอ้
แน่นอนเหรอ
ตูภาคสอง
บัวเนี่ยเดี๋ยวผมอยากมันทางออกกันเนี่ย เบ็ดเบอร์หน่อย เต็มปากนะครับ
โอ้ยต่ำตัวคนสำคัญเอาตัวหน่อย
เฝ้าเลยอาจารย์เฝ้าเลย
จะไปดูถูกปลาข่อยถ้าข่อยปลาได้ก็สร้างข่อยเตียปล่อยก็ได้หัน
ไหน
ก็พอพร้อมเสมอนะว่าปลาเบิดข่อยสิปล่อยออกจากกระสังเลยหันไหลเลื่อนๆออก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นยี่เทป กดแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ ไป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 อีกแล้ว
มันกูแล้วเนี่ย
อาจารย์ซ้อนเนี่ยอาจารย์
โอ้ยส่งแข็งแล้วกับทีม
ปลายขั้นประท่านจุ่มน้ำมึงไม่ต้องถิ่มงัดเลย
โอ้ย
เทคนิคการถิ่มเซฟเนี่ย พอปลายจุ่มน้ำปุ๊บเนี่ย มืออ่อนตีนอ่อนเนี่ยมึงไม่ต้องถิ่มไม่ต้องปล่อยถิ่มไหลปึ๊ดออกจากมืออัตโนมัติ
ทางออกจากมือเลยแต่ถ้าบ่ถิ่ม
บ่ทางอยู่ ถ้ามันบ่ทางก็บ่ต้องออก
บ่ กันยอมเป็นทางเดียวผมเลยถิ่ม
บ่มันสุดกันเลยปลายขั้นจุ่มน้ำ
ปึ๊ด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 หน่อย
มึงถอดกีเซ่บอกลูกกิบ
เออคืออยู่ครับ
จึงครับเลย
เอาไงแล้ว ตีได้เป็น
ตั้งแต่ 1.1 ไป
ไปครับ
1.11
ไปแล้วครับ
ไป
ไปแล้วครับ
1.0บ่ได้เด้
ไปแล้วครับ
0ไม่เอานะ
100
000นี่มันมีนะครับ
แล้วก็ปลาเก็ดปลาหนังห้ามช่าง
เต็มปากครับ
ปลาดุก ไหนวะ
ดุกก็หนังเหมือนกันนะอาจารย์ หามรถปลาหนังไหม
ปลาบึกปล่อยครับกาดำปล่อย
เอากาดำซื้อขึ้นอะไรเนี่ย50บ่
อายุ50 บาทไป
กดแล้ว
โอ้ใครอยู่ขอเหนียวมานำนะกูเนาะ
กดแล้ว
วาย
กดแล้ว ยืด ยืด
ก็แบบนี้ครับ
ยืดไอ
ถ้าเท่ากันตัวขึ้นที่หลังเป็นผู้ชนะ
เก๋งสีขาว
เก๋งขาวน้องป้าครับ
ตั้งหักดังโป๊ะรถ
ปลาตีไหม นี่ครับจับกีบนะครับ
น้ำเปล่าเอาเย็นนะครับกล่องว่าเขาไปอ้อนจะของดีว่า
มองดู
ไปแล้วรวดซะนะ โอ้ยห่วงกวนเว้ย
กดแล้ว
นายเนี่ยนายหาใหม่นะครับ
เต็มปากนะครับ เจ้าไม่ถอนมั้งเนี่ย ข่อยกระถอนมาแต่หมูดู
ไม่ดูหน่อย แป๊บนึง
เบื้องหน้าก็ได้เบื้องหลังก็ได้บ่ครับ จะอยู่เนาะ แล้วมันอยู่แข่งกับขี่ จนจุ่ม
กดแล้ว กดแล้ว
โอ้คือยากเลย
แม่เสียบอ่ะ
แน่นอนดีวะ ต้องสี่
บอย นั่นแหละดึงเวลาดึงเวลามีการดึง
มีลูกน้องคนเดียวนะ
รักคุณบอย
ต้องดูแลมันเนี่ย
รอหาที่แตกมีผู้สาวกับบ่เรียน
เราจะเลิกงานก็เมาเลยดิ
เราจะเดินงานกับโม่เห็นผู้สาวด่าเขามองหน้าแมง
ไปแล้วครับ นะครับ ไปแล้วครับ
คุณเอาเอากิ๊บลง
ปึ๊บไปแล้วครับ
ยังดี
คุณว่ามันคอนโดเนาะไหลเรื่องไหล อ้วน
2 ขีด
2 2 2 2ตอดออกแน่เสียบมา
เต็มปากนะครับ
อยู่เดี๋ยวนี้
กดแล้ว ไปแล้ว ไปครับแช่แล้วครับ ไปครับ
ปวดครับปวดเนี่ย
เต็มปากนะครับ
ได้กันด้วย
โบครับโบปะเนี่ย
โบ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 
ไปครับ
มันมีส่ง
ยืดยืด ยืด เต็มปากนะครับ
เต็มปากนะครับ
กดครับไปครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับ
เอาแล้วครับไปแล้วครับ ไปดำนา
เต็มปากนะครับ หัวอาหาร1 เม็ดนะครับ ใส่เดือน1 เม็ดครับ ปลาบ่อดินนะครับ
ยาล้างห้องน้ำ ธูปเทียนก็ให้มีคือกันพวกธูปพวกเทียนพวก ยากันยุง
ไปแล้ว
น้ำตาล
โอ้ยกับปากนี่แหละครับ
ดูบ่ได้ ยังเงียบปวด
เอาเขาเจ้ากินเบียร์ยังก่อน เขาเจ้ากินยังข้างกัน เอาออกง่ายกับขายราคานี่
ตัวนี้ ไอ้ครับ
ไปเนาะ ว่าจะไปรถ
เต็มปากนะครับ
ไปขี้กินขาเนาะบ่ได้รู้
อย่าพูดก็เอาพวกไอ้เอเดนเวทวันเดอร์ เขียวแดง มีเขียวมีแดงต่อมายังละพอละชุดก่อนก็ได้ LN ตัน
เงียน
ลงน้ำทุ่งขายแช่ตู้ขายนั่นล่ะ
ไปไม่รู้นะ
ตกนมตกนมออกไป โอ้มันก็โดนๆเบิ่งต้องเบิ่งว่าพื้นที่เขาเจ้ากินหยัง ก็ห้อยเขาก็แขวนไว้เขาก็คอตัวคอตามิดตัว ก็ห้อยไว้ข้างในก็ได้ห้อยไว้เป็นแผงข้างใน เออ
ไปครับ
เอาไปเมืองแต่ว่ามันตกของ
ไปครับ
เนี่ยเขาออกจากบ้านก่อนมันซับขึ้นแล้วเขาจังกดมัน
เวลาขายว่ามัน
เต็มปากนะครับ
<laughs> มันหนีกัน
ตกนม
เต็มปากนะครับ <laughs> โอ้ยตัวสัตว์นี่หมดการซิ่งตาหน่อยไหมโอ้ย
เราก็
จะไป
เราหุงเราแสง เป็น285